จอยทัวร์ตัวแม่กับ Supertrip เที่ยวอเมริกาแคนาดา 10 วัน 8 คืน กับ 5 ความพิเศษแบบนี้ วันไหนเที่ยวอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ วันแรกบินจากไทยพักต่อเครื่องที่ฮ่องกง และบินตรงสู่แคนาดา วันที่ 2 เที่ยวชมเมืองโตรอนโต พิเศษพาขึ้นหอคอยสูงที่สุดในโลก CN Tower และเดินทางสู่เมือง Niagara on the Lake วันนี้ทานมื้อค่ำสุดพิเศษบนหอคอยสกายลอน วันที่ 3ล่องเรือชมน้ำตกไนแองการาสัมผัสความยิ่งใหญ่ จากนั้นพาไปชมน้ำตกอีกมุมหนึ่งที่ฝั่งอเมริกา ไปสัมผัส 2 มุมมองเลยค่ะช้อปปิ้งที่ไนแองการาช้อปปิ้งเอาท์เลทช่วงบ่ายเดินทางสู่เมืองคอนนิง วันที่ 4 เดินทางสู่เมืองแฮร์ริสเบิร์ก พาไปชมอาณาจักรช็อกโกแลตที่ Hershey Chocolate World และออกเดินทางสู่กรุงวอชิงตันดีซี วันที่ 5 เที่ยวดีซี ชมทำเนียบขาว อนุสาวรีย์วอชิงตัน เยี่ยมท่านลินคอล์นและพาไปพิพิธภัณฑ์เครื่องบินและยานอวกาศ และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ สุดอลังการ วันที่ 6 เดินทางสู่เมืองฟิลาเดลเฟีย ชมระฆังแห่งเสรีภาพ และออกเดินทางสู่แอตแลนติกซิตี้ฉายาลาสเวกัสตะวันออก วันที่ 7 พาไปช็อป outlet ถูกที่สุดในอเมริกาที่ Woodbury Common Premium Outlet และเดินทางสู่มหานครนิวยอร์กผ่านชมเซ็นทรัลพาร์คชมโบสถ์ทรินิตี้ พาไปเดินอิสระที่ย่านไทม์สแควร์วันนี้ได้พักย่านนี้ด้วยนะคะ วันที่ 8 พาไปล่องเรือชมเทพีเสรีภาพ สัญลักษณ์ของชาวอเมริกัน และเที่ยวเมืองนิวยอร์ก ถนนเก่าแก่ย่านวอลล์สตรีทชม Ground Zero 911 ที่ตั้งเดิมของ World Trade ไม่พลาดพาขึ้นชมวิวบนอาคาร Summit One Vanderbilt พาไปช้อปปิ้งที่ Fifth Avenue ฉายาถนนช้อปปิ้งที่แพงที่สุดในโลก วันนี้พักย่านไทม์สแควร์เช่นกันค่ะ วันที่ 9 ออกเดินทางกลับสู่ประเทศไทย บินผ่านเวลาสากลสู่ประเทศฮ่องกง วันที่ 10 ถึงประเทศฮ่องกงในช่วงบ่ายก่อนบินกลับไทยด้วยความสวัสดิภาพค่ะ ทริปนี้มีพีเรียดเดียวเท่านั้น 10-20 ตุลาคม เริ่ม 158,888 สนใจเที่ยวทริปนี้ทักเรามาได้เลยนะคะ